นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับ ฝ่ายแดงครับโยธิน ช.ชัยวัฒน์ไฮเวย์สารคามนะครับหรือว่าเนี่ยครับโยธินดาบรันสารคามเดิมนี่แหละครับ ชื่อเดิมเขาก็แมกนัมครับแมกนัมดาบรันสารคาม ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่งเรืองเล็ก ป.อำพลนครอุบลนะครับ นี่ครับพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์
ไม่ง่ายครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปครับเอาใกล้ๆครับ รุ่งเรืองเล็กพยายามโยกเข้าไปขยับซ้ายหน้าเคลียร์ไปก่อนครับคำทักโดนแค่ขวามาโอ้โห เตะได้เต็มลำดีเหลือเกินครับโยธินครับ
เสียงเตะนี่โอ้โหดังมาถึงโต๊ะผู้บรรยายเลยครับไม่ได้ติดไม้ที่แข้งนะครับ เหลืออีก30 วิโอ้ยหล่นเลยครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้นับไหมมา
นับเลย
ไม่นับครับไม่นับครับ
เอาไม่นับไม่นับครับแม่
โอ้ โอ้
สับมือชกต่อ
อ้าวไหวไม่ไหวอาการเห็นเลยนะครับมีอาการแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยดูครับมาวันนี้ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันนิดนึงครับไฟแดงโอ้โหดูโยธินโอ้ดูรุ่งเรืองเล็กวันนี้มาดุจริงๆคุณติ๊บ
โอ้ย จังหวะสับแรกเลยของเกมครับสับศอกแรกแล้วได้นับไม่ได้นับครับเกือบได้นับครับแม่ผู้บรรยายที่ตกใจนึกว่านับครับออส โอ้โห พอสับขาเจาะยางแรกกันแล้วจังหวะวงใน ตีประคองครับหาจังหวะสับศอกแต่ว่ายังไม่มีทั้งคู่ครับออส
เราได้เห็นเกมเดินบุกของโยธินบ้างนะครับ รุ่งเรืองเล็กมาใช้จังหวะฝีมือครับ ยังไงครับบิดไปแทงเข่ามาโอ้โห
โอ้ยศอกมาแล้ว
อาวุธมวยแกเยอะครับรุ่งเรืองเล็กโยธินก็ตื้อไปเรื่อยครับหน้าบ้านแขวนป้ายอยู่แล้วว่ารับจ้างตีเข่าแต่ว่าจะตีได้หรือไม่ได้ต้องพิสูจน์กันครับ
นี่ครับ ขยับขยับโอ้โห มาตอนนี้นี่ครับมาเหมือนยกที่ 2เสียเปรียบยกนี้นี่ครับจะเอาคืนครับโยธิน
โอ้โห
ดูครับคู่เดือดโอ้โห
โอ้
ศอกแกฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับรุ่งเรืองเล็ก
แม่จังหวะ counter attack ครับโจมตีสวนกลับของรุ่งเรืองเล็กครับมาเป็นชุดครับหมัดกับศอกน่ากลัวมากแต่ตอนนี้ครับวงในโอ้ ว่านอกจากอาวุธหลากหลายแล้วเหลี่ยมก็ไม่ธรรมดาครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กครับโยธินต้องเปลี่ยนเกมต้องหาอะไรสักอย่างแล้วครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตอนนี้ครับออส
ถ้าตีเข่าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นออกหมัดเยอะๆแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้หาตัวยากแม่เนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงอ้าว
โอ้ยศอกอีกโอ
หล่น
้ย
นับเลยอันนี้นับแล้วครับ
ล้น มาต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับ
โดนกรรมการนับ8แล้วนะครับยก4ครับ โอ้โหวันนี้บอบช้ำเลยนะครับโยธินทั้งล่างทั้งบนครับแต่ฟื้น
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
สู้ต่อได้ครับ เวลายังเหลือนะครับอีก1 นาทียกนี้ครับ
โอ้โหดูครับว่า
โอ้ย
เขาจะเอาคืนเหมือนกันเอาคืนเหมือนกันโอ้โหแต่ว่า โอ้รุ่งเรืองเล็กเหมือนตอนนี้แกเห็นหมดแล้วครับว่าโยธินจะมาลูกไหนครับแต่ว่าไม่มีท้ออยู่แล้วครับโยธินนี่ครับแผ่จอมบูจอมสู้จากศรีสะเกษลูกศิษย์ของท่านผู้กองรัฐโอ้แต่ว่า เนี่ยครับยืนด้วยหัวใจจริงๆนะคุณติ๊บดู
ดูครับพยายามจะเอาคืนแล้วครับแม้ว่าตัวเองนี่จะ โดนมาเยอะครับแต่ว่ายังทนได้อยู่ครับขอจังหวะขอโอกาสสักครั้งแล้วครับเพื่อพลิกเกมแต่ว่ายังไม่ได้ครับรุ่งเรืองเล็กนี่ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นครับแล้วก็มีจังหวะตอบโต้ที่น่ากลัวอยู่ครับ ออกหมัด เปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์แต่ว่าโดนลูกเตะขาเข้าไปดีถึงกับหยุดถึงกับช็อตไปแล้วครับตอนนี้
วันนี้ขาซ้ายมีปัญหาครับโยธิน เนี่ยเจอเขี่ยก็ทำท่าย่อตลอดเลยครับโอ้กรรมการยุติเลยครับ
จบเกมเลยครับ
ก็ดูว่าอาการไม่ไหวอะครับ
โอ้โหแต่ชื่นชมหัวใจครับแกพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วครับ ไม่ยอมทิ้งตัวครับ
ครับ โอ้โหนี่ครับ ยกสุดท้ายแล้วครับไม่ไหวจริงๆเพราะโอ้โหแกโดนไปเยอะแล้วครับสะสมครับ ไม่เป็นไรครับก็ นี่ผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับรุ่งเรืองเล็กป.อำพลนครอุบลนะครับเอาชนะน็อกไปในยกที่5ครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับโยธินเลยครับโยธินช.ชัยวัฒน์ไฮเวย์สารคามนะครับ หัวใจนี่ 1,000% อยู่แล้วครับฝ่ายแดงแต่ว่าโอ้โหวันนี้นี่ ไปพลาดโดนลูกหนักลูกแรงครับมวยอาวุธหนักแรงด้วยกันครับโอ้เวลาพลาดโดนก่อนแล้วมันเหมือนมีตำหนิแล้วครับจะทำอะไรก็ไม่ถนัดแล้วก็โอ้โหดูครับ